วัสดีเดือนเมษายนและขอต้อนรับวันสงกรานต์คุณทุกคนนี่คือโชคดีแบบสุดๆแล้วคุณพระคุณเจ้าช่วยคือครูวันค่ะให้โปรสงกรานต์เป็นโปรที่แบบจุกแน่นเต็มมากๆอ่ะคือครูจะเอ่อออกหนังสือ Show Don't Tell กับไทม์ไลน์ขั้นเทพเล่มละห้าร้อยห้าสิบห้าบาทสองเล่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท แล้วเอ่อโปรเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็คือเต็มไปแล้วโปรแปดแปดแปดก็เต็มไปแล้ว โปรแปดแปดแปด หนึ่งร้อยคนเต็มไปแล้ว แล้วก็มาเป็นโปรวันที่สิบสามเดือนสามซื้อสามเล่มบวกตั้งไข่อะตั้งไข่ Show Don't Tell ไทม์ไลน์ขั้นเทพ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสิบชุดก็หมดไปแล้ว แล้วก็มีคนมาขอครูอีกบอกครูคะคือแบบว่ายังอยากได้โปรอยู่เลยหมดโปรแล้วเหรอเงี้ย ครูก็เลยตัดสินใจจัดโปรวันสงกรานต์ให้กับพวกคุณค่ะ โหยแบบว่า ตบมือต้อนรับโปรวันสงกรานต์เพราะว่าจัดไปมากๆอะ Show Don't Tell ไทม์ไลน์ขั้นเทพราคาเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทครูไม่สามารถให้แปดแปดแปดได้อีกแล้วเพราะว่ามันผ่านพ้น Early Pre-order มาแล้วจริงๆวันนี้จะต้องเป็นวันที่ราคาเต็มแล้วเพราะว่าเอ่อ เปิด Pre-order จริงนะคะเป็นการจะเปิด Pre-order รอบจริงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอางี้แล้วกันไหนๆก็จะวันสงกรานต์แล้วครูให้โปรพิเศษที่แปดเก้าเก้าสองเล่มค่ะสำหรับโปรวันสงกรานต์แล้วก็ครูก็ให้สามเล่ม ตั้งไข่ Show Don't Tell ไทม์ไลน์ขั้นเทพสามเล่มนะครูให้ที่ราคาเต็มกว่านะราคาเต็ม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทครูให้โปรพิเศษโปรสงกรานต์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะแต่โปรหนังสือนี้จะอยู่กับคุณถึงแค่วันที่สิบห้าเมษายนพ้นสงกรานต์ วันที่สิบห้าเมษายนคือเอ่อโปรนี้ไม่มีละ มันจะเป็น pre-order รอบจริงแล้วและราคาจะไม่ใช่แปดเก้าเก้า สองเล่มไม่ใช่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ สามเล่มไม่ใช่แล้วนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครูให้สิบชุดนะเพราะว่าตั้งไข่มันมีจำกัดจริงๆครูให้ได้แค่สิบชุดนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เป็นข่าวดีมากๆข่าวดีที่สุดเลยคุณโชคดีมากเลยก็คือว่าครูจัดเซต โปรวันสงกรานต์ให้คุณเป็นเซตหนังสือนะคะกับคลาสเรียนมีทั้งซื้อสองเล่มบวกคลาสเรียนแล้วราคาจะถูกกว่าปกติแล้วก็มีแบบซื้อหนึ่งเล่มกับคลาสเรียนและราคาจะถูกกว่าปกติ โอ้ยคุณพระคุณเจ้าเอางี้เถอะมาดูที่หน้าเพจแล้วกันนะคะว่ามีโปรอะไรบ้างคือเอ่อโปรบวกอ่ะหมายความว่าบวกบวกคลาสอ่ะซื้อหนังสือบวกคลาสซื้อหนังสือบวกคลาสเนี่ยถ้าเป็นหนังสือตั้งไข่บวกคลาสครูจำกัดแค่สิบชุดเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไทม์ไลน์ขั้นเทพกับ Show Don't Tell บวกคลาสเนี่ยอันนี้ไม่จำกัดจำนวนนะคะครูจะให้ถึงแค่วันที่สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นหมายความว่าเอ่อเมื่อกี้โปร แปดเก้าเก้า นะคะ ให้แค่ หนึ่งร้อย ที่และให้แค่ สิบห้า เมษายน โปร หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ให้ถึงแค่ สิบห้า เมษายน แล้วก็จำกัด สิบ ชุดนะคะ ส่วนโปรซื้อหนังสือบวกคลาส ซื้อหนังสือบวกคลาส แล้วได้ส่วนลดไป ตัวนี้เนี่ย ครูให้โปรถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเลยค่ะนะสำหรับโปรวันสงกรานต์ เพราะเราก็เล่นสงกรานต์กันเกือบจะทั้งเดือนแล้วจริงหรือว่าไม่จริงไหนบอกมาใครเล่นสงกรานต์มากกว่าหนึ่งที่ยกมือ ยกมืออย่างด่วนที่สุด ในเมื่อคุณเล่นสงกรานต์หลายที่ได้ครูก็ให้โปรถึง สามสิบ เมษายนได้สำหรับซื้อหนังสือคู่กับคลาสเรียนค่ะ แต่บอกก่อนนะถ้าเป็นตั้งไข่คู่คลาสเรียนอันเนี้ยได้แค่สิบชุดจริงๆนะคะ โอเค วันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน enjoy กับโปรวันสงกรานต์ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โชคดีมีชัยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เฮ่งเฮ่งรวยรวย